ปมาโทมัจจิโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ขออำนวยพร ขอความผาสุก ความสบายกายสบายใจ จงบังเกิดมีแก่โยคีบุคคลบนมิตรพี่น้อง เรานักปฏิบัติการนี้โดยทั่วกัน ลองมาเดิน ลองมาเจริญรอยตามพระพุทธเจ้าของเรา มาเดินตามมรรคคือหนทาง ที่เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นไปเพื่อความเบาอกเบาใจ เป็นความผ่อนคลายซึ่งความทุกข์ความยากทั้งหลาย ความวุ่นวีวุ่นวายทั้งหลายให้มันสงบลงให้มันสบายขึ้นนะ อย่าไปอยากเดินเหมือนเขาเลย อย่าไปเดินซ้ำรอยกันเลยไป เห็นไหมเขาเดินกัน เขาเดินชีวิตดำเนินชีวิตมาแบบนี้แหละ ไม่เห็นได้อะไรกันเลย ได้แต่ความทุกข์ ได้แต่ความยากนะ แล้วก็หลงกันไปอย่างนั้นแหละ ในที่สุดก็ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรจริงๆนะ ไม่เหลืออะไรสักอย่างนะ นี่เห็นเขาเผากันเมื่อวาน เช้ามาก็เก็บกระดูกกระเดี่ยวกันนะ เก็บกระดูก เวลาจะกลบธาตุก็เรียกกลบธาตุนะ เช้ามาก็ ตายไปแล้วมันหยุดแล้ว เสร็จแล้วก็ กลบธาตุ เอาขี้เถ้ามา ขี้เถ้าที่เหลือมาปั้นเป็นรูปก่อน หาสตางค์เหรียญ วางเป็นตาเป็นปากเป็นจมูก วางเป็นแขนเป็นขา ที่จริงมันเป็นคำสอนนะ แต่เราก็สอนกันมาผิดๆเหมือนกันนะว่า ทำแบบนี้เราจะได้ไปซื้อร่างใหม่อยู่ ไปซื้อที่อยู่ใหม่ <laughs> ที่จริงแล้วก็ คนโบราณต้องการจะสอนว่านี่แหละ ตอนอยู่เราจะเป็นจะตายเพราะเงินเพราะทองนี่แหละ จะเป็นจะตายเพราะทรัพย์เพราะสินนี่ไหม วันสุดท้ายแล้วเราเอามาทำเป็นอวัยวะ มันก็ไม่เหลือ พอจะเอาไปได้ หยิบจับก็ไม่ได้ มันเป็นขี้เถ้า เวลาเขากบธาตุกลายเป็นขี้เถ้า เสร็จแล้วก็สลาย ชักอนิจจาวัฏสังขารา แล้วก็จากบังสกุลเกิดหมุน พินศีรษะที่ปั้นเป็นลูกนะพินขึ้นไป อีกด้านหนึ่ง ทางด้านทิศตะวันออกที่แรกเราลงทิศตะวันตกกัน แล้วเราก็บอกว่าจากบังสกุลเกิดอจิรังวัตยังกายโยกายนี้ไม่เที่ยงหนอร่างกายนี้ไม่เที่ยงเลยอจิรังวัตยังกายโยปฏิเวงอติเสสติ สุโธเปตวิญญาโนเวลาไปปราศจากวิญญาณแล้ว มันเหมือนก้อนดินมันเหมือนท่อนเหมือนดินเหมือนท่อนไม้ อุปจิตต อะไรนะอจิรังวัตยังกายโยปฏิวิงอติเสสติเมื่อตายแล้วก็ทิ้ง เหมือนแผ่นดินเหมือนดินเหมือนก้อนดินเหมือนก้อนท่อนฟืนนะ สุโธเปตวิญญาณออกมันไม่มีวิญญาณเลย นิรัตถังว่ากลิงขลัง เราควรที่จะสลดควรที่จะสังเวชกับชีวิตนี่นะ วันนี้ก็ไปรดน้ำศพมาที่ลูด ไปกันหลายคนอยู่ ถึงที่สุดก็ตายนะ พระเถรเณรชีตายหมดไปเผาไป รดน้ำลงพระยง แต่มันก็จะต่างกันหน่อยนะตอนตายเนี่ยต่างกันนิดหนึ่งต่างกันตรงไหนต่างกันตอนที่เราอยู่ เราเคยทำคุณประโยชน์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลใครอะไรได้บ้างทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ทำประโยชน์ได้มาก ให้ประโยชน์แก่คนได้มากคนก็จะเยอะคนก็เสียดายอะไรอาวรณ์เยอะ ดูแลตั้งศพอย่างดีนะ บางคนก็ลำบากเกิดมาแค่จะดูแลตัวเองก็จะแย่แล้วจะไปช่วยใครได้ตายมาโลงศพก็ไม่มีจะใส่ ต้องมีคนไปช่วยกันบริจาคโลงซื้อโลงให้บางทีก็โลงบริจาควัดนะ ไอ้คนพอมีหน่อยก็ไม่อยากได้นะโลงที่จริงแล้วมันก็เอาไปใส่โลงเย็นนะ โลงแบบไหนก็ไม่สำคัญมันเผาทิ้งหมด แต่ความรู้สึกของญาติผู้ที่ล้มหายตายจากอยากจะทำให้ดีที่สุดราคาหมื่นสองหมื่นก็จะซื้อ 40,000 50,000ก็ซื้อนะโลง ถ้ามันพอมีกำลังหน่อยไม่มีกำลังหน่อย ชีวิตมันก็แค่นี้นะถึงที่สุดมันก็จะหยุดเดินนะตอนนี้มันยังหยุดไม่ได้เพราะเรายังมีชีวิตอยู่ เหมือนเข็มนาฬิกามันเดินเหมือนนาฬิกามันเดินต่อให้มีดิจิตอลได้นะ เสียบไฟฟ้านะมันก็มีวันตายของมันนะ มันตายมันตายมันทำหน้าที่ของมันไปไม่ตลอดหรอกอยู่ไปพักหนึ่งมันก็ตาย ชีวิตนี้ก็เหมือนกันนะ มันเดินไปทุกวันทุกวันอย่างนี้มันก็จะถึงที่สุดของมันมันต้องตายเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะยากดีมีจนผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ จะมียศไม่มียศมีอำนาจไม่มีอำนาจมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ตายหมดจะสวยไม่สวยจะหล่อไม่หล่อ อย่างเงี้ยมันก็ถึงที่สุดของมันมันก็เป็นอย่างนั้นแต่เราหลงตอนที่มันยังไม่ตายหลงเป็นบ้าเป็นบอเลย กลัวแต่มันจะไม่ดีกลัวแต่มันจะ ไม่ได้นะ กลัวแต่มันจะตายแต่ที่สุดมันก็จะตายอยู่ไม่รู้จะกลัวทำไม ถึงที่ตายมันก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนหรอกถึงไงก็ตาย ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะหยุดเลยนะก็คือ ถ้ายังมีชีวิตอยู่อย่าหยุดประกอบคุณงามความดี อย่าหยุดสร้างบุญสร้างกุศลนะเพราะว่าชีวิตนี้มันมีเวลามาจำกัดอยู่น้อย เรียนไหมว่าถ้าเกิดเนี่ยโยมบ้านเราเนี่ย น่าจะเส้นเลือดในสมองแตกกันน็อกไปคนหนึ่ง อยู่ดีๆมันก็แตกอยู่ดีๆมันก็ตายนะเพราะว่าเรามันเกิดมาแล้วถูกพิพากษาแล้วไม่รู้ใคร วันหนึ่งวันหนึ่งมันก็อย่างนี้แหละ มันตายกันทุกวันนะตายทุกวันเกิดกันมาทุกวันตายทุกวัน ดังนั้นก็คือทุกชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ของเราเองเนี่ยมันมาขนาดไหนแล้วมันจะไปถึงอยู่ตรงไหน พวกเรารู้สึกกลัวกันบ้างหรือเปล่ารู้สึกกลัวตายบ้างกลัวก็ดีนะมันจะได้หาวิธีแก้มัน สำคัญตายก็ตายเถอะไม่เป็นไรหรอกนั่นเดี๋ยวอย่างนี้เราจะยากใช่ไหมมันฟังดูเหมือนว่าจะปลงนะ แต่ไม่ได้ปลงหรอกอะไรจะเอาก็เอาหมดอะไรอยากจะได้จะทำจะเอาทำหมด ไม่ค่อยยับยั้งชั่งใจนะ แต่ถ้ามันมีสมาธิมันคิดเห็นความตายที่มันจะเกิดขึ้นว่าโอ้มันไม่มีอะไรเลยเนาะ เมื่อก่อนนี้มันคิดอยู่นะก็เดินออกมานี่แหละ น้องกูนี่ ตอนนั้นก็อยากร่ำอยากรวยเหมือนเขานะอยาก สร้างอนาคตมีครอบมีครัวมาถึงวันนี้ดีใจเว้ยภูมิใจไม่ต้องมีอะไร มีอะไรมันก็ตายไม่มีอะไรมันก็ตายอยู่ที่ว่าเราทำประโยชน์ได้มากได้น้อยแค่ไหนชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่ง หาความสุขทำความสุขให้กับคนอื่นได้มากแค่ไหนทำคุณทำประโยชน์ได้มากแค่ไหน ไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวได้มากแค่ไหนนะ เราหาไว้เยอะๆเราสร้างไว้เยอะเวลาจะตายมันจะเสียดายนั่นแหละ <laughs> เสียดายโอ้มันเสียดาย หามาเกือบตายทั้งชีวิตเนี่ยพอนอนป่วยเศร้านึกถึงทรัพย์สินสมบัติเงินทองใจเศร้าหมองเลย นึกถึงลูกถึงผัวถึงเมีย ขึ้นมาไม่อยากตายนะ นึกถึงสมบัติขึ้นมากลัวหวาดกลัวไปหมดนะ แต่หน้าที่เราก็จะไม่พ้นมันอยู่แล้วเราดูว่ามันขาดนะชีวิตนี้มันจะได้สบาย มียศไม่มียศมีรวยไม่รวยจนไม่จนมีผัวมีเมียหรือเปล่าหรือไม่มีมีทรัพย์สมบัติมีครอบมีครัวไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรก็ตาย มีก็ตายไม่มีก็ตายดีใจแล้วชีวิตที่เหลือนี่ ไม่ลำบากเรื่องปากเรื่องท้องไม่ลำบากเรื่องเงินเรื่องทองไป ทำประโยชน์ไป เกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ที่เกิดมาทุกข์มายากด้วยกันให้มันสะดวกขึ้นหน่อยก็พอ ก็เลยนี่ก็เลยสบายใจนะคิดอย่างนี้ ทีนี้พวกเรามันไม่คิดอย่างนี้ดิไม่คิดตามพระพุทธเจ้าเลยไม่คิดแต่แนวจะ ไปเดินซ้ำรอยกันนะ ตื่นขึ้นมาก็โอ้ยหาอยากหากินแล้วไม่รู้กูจะทำอะไรจะไปทำอะไรทำตรงไหนอ๋อทีนี้ ไปทั้งวันเลยงอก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 ไปต้องเป็นเอาเป็นเอาตายกันนะ ถึงเวลากินก็ไปกินกินเสร็จก็ทำเสร็จเอาค่ำกลับบ้าน กลับบ้านเสร็จก็นอนนอนพรุ่งนี้ไปยิก กินหลับนอนพักผ่อนทำกินพักผ่อนหลับนอนทำแล้วก็ตาย โอ้ยแต่ว่าแค่นี้มันต้องดิ้นรนอะไรก็ได้หรอก ชีวิตมันจริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นนะมีอะไรมากกว่านั้น ถ้าเราสนใจตัวเราเองสักหน่อยนะมีวิธีมันที่มันจะต้องไม่ต้องเป็นทุกข์ไปยากกับชีวิตนี้อีกแล้ว คือการไม่หยุดสร้างคุณงามความดีนะเดี๋ยวทำไปนะมันยังมีชีวิตอยู่รีบทำไปเถอะ รีบดับทุกข์ให้กับตนเองสำคัญมันไม่รู้ว่าเจ้าของทุกข์เนี่ยดิมันจะแย่ตรงนี้แหละมันไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์นะ ทั้งที่มันทุกข์อยู่เนี่ยแต่มันก็ไม่รู้ว่าทุกข์เนี่ยอันนี้มันอันตราย อันนี้มันแย่มันหลงมากก็ถึงขั้นไม่รู้แล้วมันเหมือนคนจับไฟไม่รู้มันเป็นไฟกินยาพิษไม่รู้มันเป็นยาพิษ งูพิษมันกัดสัตว์ที่มันมีพิษกัดมันไม่รู้ว่ามันกัดนะ มันไม่รู้ว่ามันอันตรายแล้วก็ไปหามันแล้วก็ซัดเอานะ คนไม่รู้ทุกข์นะคนไม่รู้จักชีวิตก็คือคนไม่รู้จักทุกข์คนไม่รู้จักทุกข์มันจะไปหาทางออกจากทุกข์ที่ไหน ฉะนั้นพระเจ้าจึงให้เรามาปฏิบัติเสตมัตตนามาพิจารณาตัวเองมาดูตัวเองดูปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองจิตใจตัวเอง อยากรู้ว่าชีวิตมันสุขมันทุกข์แค่ไหนลองมาดูนะมาดูเอาเองอย่าไปดูออกไปข้างนอกดูไปข้างนอกไม่รู้เรื่องนะ มาดูอารมณ์ตัวเองนะดูความคิดดูความรู้สึกเราดูจิตดูใจเราดูกายดูใจที่มันเป็นปัจจุบัน มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันอายุเท่าไหร่แล้ว มันยังไงมันเข้มแข็งหรือยังหัวใจสติปัญญาสมาธิมันดีขึ้นหรือยัง หรือมันยังหลงไหลใฝ่ฝันเหมือนเดิมอยู่ตอนเหมือนเรา20 30 40มา50กัน มันยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมหรือยังไงหรือมันเปลี่ยนไปมันเห็นโลกเห็นชีวิตทุกข์มันลดลงแล้ว เห็นอะไรมันก็รู้จักปลงรู้จักปล่อยรู้จักวางหรือยังไงหรือมันยังดิ้น ทุรนทุรายไปด้วยอำนาจแห่งตัณหากิเลสตัณหาของเรา แล้ววันหนึ่งมันก็น่าเสียดายนะมันก็จะเหลือแต่ขี้เถ้าไม่เหลืออะไรหรอกกายนี่สลายหมดแหละสลายหมด ไฟมันไม่ปราณีมันเผาเกลี้ยง เผาละเอียดยิบ จะเอาไม่เอากระดูกเหลือไว้ก็ได้นะสมัยเนี้ย ไม่เหลือไว้ก็ทั้งกระดูกเหลือแต่เป็นเศษเป็นขี้เถ้าไปเลยก็มี ไม่เหลืออะไรทุกอย่างที่จริงมันไม่เหลืออะไรหรอกหมดหมดพวกเรานี่หมดไม่เหลืออะไร ไม่มีอะไรน่ากลัวน่าเอาน่าเป็นไม่มีอะไรน่ารักน่าเกลียด ทำประโยชน์ไปทำรักษาจิตนี้ให้ผ่องใสไป พระพุทธเจ้าจึงเห็นว่าโอ้ชีวิตนี้มันไม่ได้ยืดยาวอะไรเลยให้เรามาดู90 ปีก็ประเดี๋ยวประดาวเองนะมันก็ไม่เท่าไหร่นะ สมมติว่า90 ปีนะตอนนี้เรา50 กว่า60 กว่าแล้วนะต้องนึกย้อนไปว่า ในที่ผ่านมาใน40-50 ปีมาเนี่ยเราได้อะไรกลับมาหรือยัง มันเบาอกเบาใจมันสบายสติปัญญามันดีสมาธิมันดี มันมีความสุขเหลือเกินที่ผ่านมาในชีวิตนี่ มันเป็นอย่างนั้นไหม <laughs> หรือมันโอ้ยทุกข์เหลือเกิน ปานใดสิสบายจักเถื่อ <laughs> ได้ยินในคำถามนี้แหละ ยามไหนสิสิ้นทุกข์จักเถื่อ คือทุกข์คือยากแท้มาบ่นให้ฟังทุกวันทุกวัน ถ้านั่งอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าไม่นั่งก็สบายไปนะ อาจารย์ก็เลยอยากถามว่า แล้วเมื่อไหร่ โยมมาถามว่าเมื่อไหร่มันจะสิ้นทุกข์อาจารย์ก็เลยถามว่า เมื่อไหร่ล่ะ <laughs> ไม่ใช่มาถามหาเฉยๆมันต้องมาถามเราเด้อทุกข์มันอยู่กับเรา ทุกข์ไม่ได้อยู่กับพระได้เลยเนี่ย เราให้พระฟังสบายใจหน่อยนึงกลับบ้านไม่ใช่เลย ทุกข์มันก็เดี๋ยวมันก็เอาอีกมันก็ร้อนเอาอีก ทุกข์มันเป็นของของเราเป็นเรื่องของคนคนเดียวที่เราต้องดูแลต้องกำจัดต้องกำจัดขัดเกลาต้องดูแล เรามาฟังธรรมนะ ฟังธรรมปฏิบัติธรรมไป ตั้งสติให้ถูกได้แนวหลักในการประพฤติปฏิบัติในการใช้ชีวิต ให้มันถูกมันต้องซะหน่อย มันต้องสนใจฟังเลยนะไม่งั้นก็ฟังแล้วก็ไม่ปฏิบัติกันนักก็อีก ไม่มีประโยชน์เลย นั้นเราต้องได้หลักทำยังไงเราจะสบายใจหันน้อมเข้ามาดูตัวเอง ที่มาภาวนากันในว่าขวาหนอซ้ายหนอ คนหายใจยาวเนี่ยคนฉลาดคนหายใจยาวจะอายุยืนนะสุขภาพร่างกายจะดีนะ อ๋อ วันละ10 นาทีนี่นะ ปอดไตตับหัวใจ มันจะทำงานสมส่วนมันนะหายใจแล้วยาวๆแล้วก็กักไว้สักนิด กักไว้เพื่ออะไรเพื่อให้ออกซิเจนมันเข้าไปหล่อเลี้ยงเพื่อให้มันไปชำระ สิ่งที่มันเกิดปัญหาอยู่ ถ้าเราตามดูลมหายใจวันละสัก10 นาที20 30 นาทีนะไม่ตายง่ายนะ ปอดแข็งอะไรนี่มันเป็นโรคปอดกันเห็นไหม ไม่ค่อยใจอานาปานสติสมาธิ ถ้าเราทำสมาธิทุกวันทุกวันในหลวงร.9ทำวันละ40 นาทีนะ เช้า20เย็น20ค่ำ20ก่อนนอน ท่านก็อยู่89 88 89พระที่เจริญกรรมฐานอายุยืนนะโดยมาก โดยเฉพาะใช้อานาปานสติมันจะลดความดันช่วยลด การทำงานของหัวใจลง ลดความเป็นกรดของเลือดลงนะ ความเป็นพิษเป็นภัยถ้าเกิดเรา หายใจสั้นๆหายใจกระตุกกระตุกนะไม่ค่อยดีมันจะเป็นมะเร็งนะ มันจะช่วยลดความเสียอกเสียใจลงนะถ้าไปเสียใจมากๆสะเทือนใจบ่อยๆเป็นมะเร็งตายนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะไม่เส้นเลือดในสมองแตกก็เป็นมะเร็งนะ ทำไมหรือไม่ก็หัวใจวายเฉียบพลัน มันทุกคนจะวายเฉียบพลันเพราะร่างกายนี้มันผลิตสารชนิดหนึ่ง ที่มันมาทำลายร่างกายทั้งหมด มันคนหายใจยาวๆนี่จะอายุยืนหายใจยาวๆกัน อารมณ์จะดีหายใจยาวๆอารมณ์จะดีจิตจะเป็นกุศล แล้วจะเป็นคนรอบคอบมากมันต้องฝึกมันต้องฝึกทุกวันทุกวันทุกวัน ที่จริงถ้าทำเป็นจริงเป็นจังกันไม่ถึง3 เดือนหรอกนะ ทำทุกวันทุกวันเนี่ยไม่ถึง3 เดือนหรอก นี่มันขี้เกียจนะน้อมตัวมากไม่เอาพวกเราฟังธรรมะฟังเฉยๆฟังพระพุทธเจ้าฟังเฉยๆเราไม่ค่อยขวนขวายที่จะทำสวดมนต์ก็เหมือนกันนะตอนดีๆเนี่ยไม่ค่อยสวดหรอกตอนพอสวดไปสวดไปพอมันดีๆ ชีวิตมันดีขึ้นไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีเลิกฟัง ถ้าเราเป็นคนประมาทอย่างนี้มันก็ตายเร็วนะ อารมณ์ไม่ค่อยดี อารมณ์ไม่ดีความทุกข์มากอายุสั้นนะตายเร็วนะ อันนั้นมันผ่อนคลายมันอยู่อย่างเป็นสุขดีกว่าสบายสบาย วางอดีตวางอนาคตดูปัจจุบันนี้บ่อยๆดูกายดูใจนี่บ่อยๆความพอใจเกิดขึ้นก็รู้ความไม่พอใจเกิดขึ้นก็รู้ เห็นใจเรานี่นะอย่าไปเห็นข้างนอกเห็นใจเราเห็นความรู้สึกเรา แล้วตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นและรสกายถูกต้องสัมผัสมาดูใจทันทีแล้วใจมันเป็นยังไง มันสุขหรือทุกข์มันชอบหรือมันชัง มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันดีใจหรือมันเสียใจดูมันสิ ไอ้ตัวผู้รู้นี่ผู้ดูนี่แหละตัวนี้สำคัญมากเป็นมรรคนะ เป็นการดำเนินจิตไปสู่มรรคผล เดินทางตามพระพุทธเจ้าบอก จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ก็เพราะตัวผู้รู้นี่แหละ เพราะนั้นอย่าทิ้งเจ้าของนะให้รู้สึกตัวบ่อยๆถ้าเรารู้สึกตัวบ่อยๆอย่างนี้ความทุกข์มันไม่เกิดนะ สำคัญเราไม่รู้สึกตัวไปรู้สึกที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ได้คิดเรื่องตัวเองมันคิดเรื่องอื่นนะ คิดเรื่องอดีตบ้างอนาคตบ้างคิดเรื่องคนโน้นคนนี้มันทุกข์มันเกิดแล้วนะ เราไม่ได้เฝ้าดูมันไม่ได้เฝ้าดูตัวเองไม่ได้พิจารณาตัวเอง ฉะนั้นถ้าเรามาทำอย่างนี้ทุกข์มันไม่เกิดหรอกมันสบายช่วงเราเดินจงกรมช่วงเราสวดมนต์ ทุกข์มันไม่เคยแทรกเคยแซงเข้ามาความน้อย ความคิดอะไรเกิดขึ้นก็รู้รู้เท่ารู้ทันเหมือนมีคนคอยมาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูเรา บางทีมันก็เมาอารมณ์เหมือนกันนะใช้ชีวิตมากๆคิดมากๆเยอะๆถ้าไม่รู้สึกตัวมันไม่รู้จักหยุดมันก็ไม่ได้พักนะจิตเนี่ย ถ้าเรารู้สึกตัวตัวพร้อมดูกายดูใจอ่านใจตัวเอง อ่านชีวิตตัวเองให้ออก รับรองว่าความทุกข์มันตั้งอยู่ไม่นานมันจะค่อยบรรเทาลงบรรเทาลง เคยโกรธนานๆเคยโลภมากๆเคยโกรธเคยรักมากๆเคยเกลียดมากๆมันจะบรรเทาลงบรรเทาลง แล้วพวกเราน้อมมาดูตัวเองนะพิจารณาตัวเอง แล้วก็อย่าประมาทนะ ชีวิตมันใกล้จะดับดิ้นสิ้นลงไปแล้วใกล้จะมอดจะไหม้ไป มีไฟอยู่ก็ทำไปมันยังมีพลังงานอยู่รีบทำความดี สร้างความสุขให้กับตนเองด้วยการละการปล่อยการวางด้วยศีลสมาธิปัญญาของเรา ทำใจให้มีสมาธิแบบ นี่มันสบายจะตายไม่ค่อยชอบแล้วนี่สงบด้วยสบายด้วย สะดวกด้วยโอ้เป็นสุขไม่ได้คิดเรื่องอะไรไม่ค่อยชอบ มาสัก2 วันนี่ก็ใจจะขาดแล้วคิดถึงบ้านนะ <laughs> คิดถึงไอ้นั่นคิดถึงไอ้นี่จะไปทำอย่างนั้นจะไปทำอย่างนี้นะ จะตายแล้ว นับภาษาอะไรเราจะทิ้งชีวิตทั้งชีวิตจะทิ้งโลกทั้งโลกหมายความว่าเวลาเราจะตายเราจะวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ยังไง วางไม่ได้หรอกตอนเรามีชีวิตอยู่มันยังวางยากเลย ไม่ใช่ของง่ายเลยต้องฝึกมันต้องเอาจริงๆจังๆอยู่ดีๆจะให้มันดีเลยโอ้มันดีไม่ได้หรอก หมอลำลำใหม่ๆมันจะเพาะที่ไหนไปสมัครหาครูบาอาจารย์ไปสมัคร ขึ้นขันครูอย่างดีโดยมอบตัวไปหาเรียนลำไปหา นักมวยนักกีฬามันก็ฝึกเกือบเป็นเกือบตายนะกว่าจะได้ต่อย ที่เห็นมันเก่งๆโอ้มันซ้อมมาเกือบตาย ซ้อมมาเกือบตาย แล้วพวกเราก็เหมือนกันมันทุกข์มากๆแต่เราไม่เคยซ้อมไปเลยไม่เคยฝึกไปเลย ไม่เคยฝึกที่จะสู้กับความทุกข์ที่จะแข่งขันกับความทุกข์ในใจเราเลย แล้วเมื่อไหร่ทุกข์มันจะจบทุกข์เมื่อไหร่มันจะลดลง นั่นก็พวกเราตั้งใจนะตั้งใจฝึก ตั้งใจดูจิตตัวเองนะดูใจตัวเองสักนิดหนึ่งภาวนาไปด้วย พอหนอซ้ายหนอไปเลย ดูความรู้สึกอะไรมันมากระทบก็รู้จักมันก็พอแล้วก็ละเราปล่อยวางเลย เราก็จะเห็นความสงบอย่างแท้จริงว่าอ๋อแค่ปล่อยแค่วางมันสงบจริงๆไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีกูไม่มีเขาไม่มีกูถูกกูดีกูเก่ง กูอยากนั้นอยากตรงนี้ไม่มีเลย หมดคำว่ากูสกายทิฏฐิก็ถูกทำลายนั่นเราพระอริยบุคคลนั่นนะ อารมณ์พระอริยบุคคลชั้นต้นนั่นนะ งั้นดูให้ชัดๆนะพวกเรานะ ดูกายวางกายไม่เป็นเจ้าของกายดูใจวางใจไม่เป็นเจ้าของใจ อารมณ์อะไรมากระทบก็รู้รู้แล้วรู้ปล่อยรู้วางไปเลย ทีนี้อิสระเนี่ยไม่มีตัวกูของกูแล้วหมดสบาย